รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำ เดินเข้าห้องเรียนจนได้พออาจารย์ท่านเข้ามาสอน มุดเร็วไวเพื่อนอ่านหนังสือเราก็ถือขึ้นอ่านพอเพื่อนยืมกลับบ้านเราก็ยืมกลับไปพอตอน ีก่อนใครตำรับตำราถือมาเป็นหอกทั้งปัญหาถามตอบตอบมาสามปึกใหญ่พอตอน ใช้คุยโอเรื่องเทพให้โลกครั้งเดียวไม่เคยไปพอมาสายเราก็ไม่เข้าห้องชุรุ่นพี่รุ่นน้องเข้าห้องน้ำเล่นไพพอตอนสอบตอบมันแปลกจริงๆ